คณะกรรมการสายบุญต่างๆได้ร่วมวันดีและวันมหามงคลนะครับ ก็เลยได้จัดพิธี เล่มที่ ก็สับสน ต่อไป หนึ่ง สอง สาม ได้ภาพสวยงามครับ สาธุครับ
เทียนมงคล เทียนน้ำมนต์
ให้ได้ ร่วมอนุโมทนาในบุญ กุศล ที่ได้จัด
นะโมตัสสะภะคะวะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิหังอภิปูชย ปูชาอิมังมะยังเทวะเว นักขัตตยักขภูตานังปาปะกะหะนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปัตถเว นักขัตต
ที่เหลือเชิญท่านอื่นได้ใช่ไหม ได้นะ
เทวตานุปัฏฐานัง เจตนัง เยสันตะเน
กาอันตรายาปิวินาสสันตุอาเส สาธุ เอวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลจิต